สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Anya899dd ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอันด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานของคลิป random เรื่องราวอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็เป็นได้ ขอให้คุณรับชมรับฟังไว้เพื่อเป็นความบันเทิง และเพื่อเป็น guideline สำหรับคุณค่ะ หัวข้อคลิป random ก็คือ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของคุณ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ ช่วย guideline บอกเล่าเรื่องราวของคุณด้วยนะคะ เช็คพลังงาน เช็ค energy ตัวตนของคุณและเรื่องราวของคุณ กับหัวข้อที่ว่าจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของคุณ โอเค Three of Pentacles Three of Swords Page of Swords Seven of Cups Nine of Pentacles The Emperor The High Priestess Six of Swords King of Swords Knight of Swords Two of Swords ใต้ไพ่นะคะ ก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะต้องประหยัด เรื่องของการเงินการงานเนี่ยต้องวางแผน Energy เหมือนกับคนที่ชักหน้าไม่ถึงหลัง แล้วก็จะต้องคิดมากในเรื่องเกี่ยวกับภาระหนี้สิน หรือปัญหาทางด้านของการเงิน บางท่านก็มีปัญหาทางเรื่องของทรัพย์สินที่ทางบ้านช่องไฟแนนซ์หรือเกี่ยวข้องกับสภาพคล่องทางการเงินนะคะ ดังนั้นการใช้ชีวิตที่ผ่านมาในช่วงเวลา 1-3 เดือนหรือ 6 เดือนก่อนหน้านี้ ค่อนข้างที่จะประสบปัญหาในเรื่องของวิกฤตทางการเงินทำให้คุณจะต้องวางแผนที่รัดกุม แล้วก็จะต้องใช้เงินอย่างประหยัดแล้วก็อดออมนะอาจจะไม่ได้เที่ยวไม่ได้พักผ่อนเลย เพราะว่าจะต้องตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำมาหากินเลี้ยงชีวิตให้อยู่รอดไปเดือนชนเดือนนะเรื่องของการทำงานก็จะต้องเข้าไปยุ่งวุ่นวือวุ่นวายกับผู้คนเยอะแยะไปหมด จนคุณรู้สึกว่าไม่เป็นส่วนตัวไม่เป็นตัวของตัวเอง ก็อาจจะต้องเหนื่อยบางท่านก็อาจจะเป็นการเหนื่อยในระยะยาวในช่วง 3 ปีถึง 6 ปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะเหนื่อยมากกับการรับผิดชอบลูกหลานบริวาร หรือแม้แต่ลูกน้องนะคะบางท่านก็จะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับการดูแลลูกน้อง การคุมลูกน้อง หรือว่าสภาพคล่องทางการเงินที่จะต้องมีเงินเดือนในเรื่องของรายรับ เพื่อนำเงินไปจ่ายให้กับลูกน้องบริวารของคุณ แล้วก็เรื่องของการงานก็เป็นจุดที่ผ่านความยากลำบาก ผ่านความเหน็ดเหนื่อยมาแล้วนะคะหลายท่านก็ทำงานที่หนัก ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน แล้วก็จะต้องดีลกับผู้คนค่อนข้างหลากหลาย energy ซึ่งในสังคม สังคมการทำงานของคุณหรือสังคมที่คุณอยู่เนี่ย ด้วยความที่คุณจะต้องไป contact งานประสานงานกับหลายๆหน่วยหลายๆฝ่าย ดังนั้นก็จะมีทั้งคนที่ดีและคนที่ค่อนข้างจะเป็นพิษเป็นภัยกับคุณ แต่ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการต้องประสานงานติดต่อเจรจา ก็จะมีทั้งคนที่ดีและ energy ของคนที่คอยทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็วิตกกังวลในเรื่องของการงาน ดังนั้นคุณก็อาจจะไปเปิดรับ energy ของคนที่ค่อนข้างเป็นมลพิษกับชีวิตของคุณนะคะ มันทำให้ตัวคุณเนี่ยก็ได้รับเรื่องของ energy ที่เป็นเชิงลบ เป็นขั้วลบเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะต้องใช้จุดเนี้ยเพื่อที่จะขจัดพลังงาน energy ที่เป็นด้านลบออกไปนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความตึงเครียด เรื่องของคำพูด หรืออิทธิพลของคนที่มีการใส่ร้ายป้ายสีนินทาลับหลังคุณ หรือมีการแทงข้างหลังคุณขัดแข้งขัดขานะในเรื่องของการทำงาน เรื่องของขั้นตำแหน่งต่างๆ หรือเงินเดือนต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณที่คอยที่จะเรื่องของประจบประแจง หรือทำให้คุณรู้สึกว่ามันอึดอัดที่จะต้องร่วมงานอยู่กับคนที่มี energy ของพิษภัยที่รอบตัวนะคะทำให้คุณก็จะต้อง safe zone ตัวเองอย่างหนักหรือว่าคอยที่จะคุ้มกันปกป้องตัวเองไม่ให้หลุดเข้าไปอยู่ในวงโคจรของคนที่ไม่หวังดีไม่ปรารถนาดีกับคุณนะคะ ซึ่งในจุดนี้เองก็หลายท่านน่าจะผ่าน อันคิดว่า 70% ขึ้นไป คุณน่าจะผ่านในจุดของการแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นในที่ทำงานมาแล้วนะคะ ก็หลายท่านประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องการได้รับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้น ได้รับชัยชนะ ได้รับโอกาสทางเรื่องการเงินได้ปรับยศ ปรับตำแหน่ง ปรับขั้นเงินเดือน หรือได้รับคำชม การชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานของคุณ หรือว่าคุณสามารถที่จะใช้ภาวะความเป็นผู้นำของคุณที่มีอยู่ในตัวคุณที่มีอยู่ใน inner ของคุณ สามารถที่จะชนะคู่แข่งทางเรื่องของการทำงานได้อย่างดีทีเดียวสำหรับคนที่มีการประกวดหรือมีการแข่งขันให้ได้ในเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทนใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นการรับเหมาเช่าช่วงต่อเติมรีโนเวทบ้านหรือการทำสัญญาสัมปทานหรือโครงการใดๆก็ตามที่คุณอาจจะไปประมูลงานหรือ ยื่นแข่งขันเพื่อให้ได้โปรเจกต์ให้ได้โครงงานโครงการมาคุณก็อาจจะได้รับในเรื่องของงานที่ได้รับความไว้วางใจได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่มาพอสมควรดังนั้นก็จะเป็นจุดที่คุณ สามารถสร้าง ความเข้มแข็งให้กับศักยภาพของคุณและสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณและครอบครัวของคุณนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีในเรื่องของ บาดแผลหรือร่องรอยการต่อสู้ในระยะทางของการใช้ชีวิตนะคะช่วง 1-3 ปีก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่ คุณจะต้องเก็บหอมรอมริบแล้วก็เหนื่อยยากสักหน่อยนะคะก็จะต้องผ่านในจุดของ ผู้คนที่ ยินดียินร้ายกับคุณหรือค่อนข้างจะมีลักษณะของ การแย่งชิงผลประโยชน์ใดๆก็ตามหรือคำติสินนินทาที่คุณได้รับมามันก็ทำให้คุณรู้สึก ถึงความไม่สบายอกไม่สบายใจแล้วก็ในบางคนในบางท่านน่ะ ก็มีอาการของคนที่รู้สึก เหมือนกับว่าคุณจะ energy พร่องไป energy หรืออารมณ์ค่อนข้างจะดาวหรือมีความรู้สึกนอยเหมือนกันกับคำพูดเหล่านั้นที่คุณอาจจะได้ฟังได้ยินได้ฟัง แล้วมันทำให้คุณรู้สึกบั่นทอนจิตใจนะคะถึงแม้ในช่วงเวลานี้เองก็ตามมันอาจจะ มี ร่องรอยของความรู้สึกเสียใจหรือความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่เกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะแต่ก็ไม่ยากเลยที่คุณจะเยียวยามันได้ ด้วย passion ในช่วงนี้ค่อนข้าง มีออร่ามีเสน่ห์ดึงดูดผู้คน นะให้เข้ามาชื่นชมผลงานที่คุณทำไว้หรือว่า ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะบางคนก็ได้รับในเรื่องของ การปรับ ฐานเงินเดือนขั้นตำแหน่งหรือค่อนข้างที่จะได้รับการชื่นชมจากเจ้านายของคุณจากลูกน้องของคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานหรือในวงการนะคะก็เป็นจุดที่ เริ่มจะเห็นความชัดเจนเริ่มจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะสำหรับ ชีวิตในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะอู้ฟู่พอสมควรแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะสมกับการรอคอยของคุณ สมกับความอดทนอดกลั้นของคุณที่มีมาโดยตลอด ราศีและลัคนาธาตุที่เกี่ยวข้อง ชาวราศีมีนลัคนามีน ชาวราศีมังกรลัคนามังกรธาตุลมชาวกุมมิถุนตุล ชาวธาตุดิน ชาวมังกรพฤษภกัน 60 ถึง 90% ชาวราศีธาตุไฟอยู่ที่ประมาณ 60% ชาวเมษสิงห์ธนู คนวันจันทร์ราศีกรกฎธาตุลมเนี่ยก็จะมี energy อยู่ที่ 70 ถึง 90% เป็นพลังงานของชาวธาตุลมด้วย โดยเฉพาะชาวกุม ชาวมิถุน ชาวตุลนะคะชาวกุมเนี่ย อันคิดว่าพลังงานของคุณสามารถไปต่อได้ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างสตรองและเข้มแข็งพอที่จะข้ามพ้นจุดจังหวะนี้ไปได้นะคะ ก็มันอาจจะเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณครั้งสำคัญครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยก็ว่าได้ ดังนั้นก็ขอให้ใช้โอกาสนี้เพื่อการเริ่มต้นใหม่ให้กับชีวิต ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่จักรวาลและไพ่อยากจะบอกคุณเพิ่มเติม เพื่อเป็นไกด์ไลน์สำหรับคุณนะคะ ดูสิ่งที่จักรวาลUniverse และไพ่อยากจะบอกคุณเพิ่มเติม ขอดูความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นกับจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของคุณ X of Pentacle หนึ่งเหรียญ Temperance Ace of Wands และพลังงานของใต้ไพ่เป็น Six of Cups อันรู้สึกว่าคุณกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของเส้นทางสายงาน เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะให้โอกาสคุณให้โชคลาภคุณ สนับสนุน ในเรื่องของ การให้งานให้โปรเจกต์โครงการ ยื่นข้อเสนอ ให้กับคุณได้มีโอกาสรับโปรเจกต์ รับเหมาเช่าช่วงโครงการ หรือได้รับแผนงานที่ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นถึงประสิทธิภาพ และศักยภาพที่มีอยู่ในตัวคุณ น่าจะเป็นการมอบหมายงานให้กับคุณได้มีโอกาสได้ทำนะคะ เนื่องจากว่า มีความไว้วางใจคุณในระดับที่ค่อนข้างจะดีมากนะคะ 80% มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาคุณ แล้วก็หยิบยื่นข้อเสนอดีๆ ในเรื่องของการงานให้คุณได้ทำกับโปรเจกต์โครงการที่กำลังจะก่อตั้งขึ้นนะคะสำหรับคนที่ไปยื่นซองประมูลงานหรือว่า ยื่นข้อเสนอในการทำ หนังสือสัญญาจัดซื้อจัดจ้างในองค์กรภาครัฐและเอกชนใด ๆ ก็ตาม คุณน่าจะได้ในเรื่องของสัญญาสัมปทานหรืองบประมาณที่ สามารถจะเบิกจ่ายได้อย่างโฟลว์แล้วก็ เป็นช่องทางโอกาสที่คุณจะสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้น สำหรับท่านที่ทำงานประจำงานรูทีน ช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของคุณที่คุณจะต้องเร่งมือในการผลิตงานให้ทันสำหรับออเดอร์นะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจ Import Export นำเข้าส่งออก หรือเป็น partner หุ้นส่วนใดๆกับโรงงานหรือธุรกิจก็ตาม จะเป็นช่วงที่ออเดอร์เข้าปังๆเลยนะคะ ดังนั้นคุณอาจจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่อาจจะมีโปรเจกต์โครงการทำอยู่แล้วนำ launch ออกสู่สาธารณะออกสู่ตลาด ออกสู่ท้องตลาด หรือมีการโฆษณาสินค้าในช่วงนี้สามารถทำได้นะคะ เพื่อเร่งยอดขายและกระตุ้นยอดขายของคุณให้ปังปุริเย่ไปเลยนะคะ ก็เป็นจุดที่ จะสร้างเงินสร้างทองในช่วงโค้งสุดท้าย ตั้งแต่พฤศจิกายนถึงธันวาคม 2567 แล้วก็ ต่อยอดไปจนถึงเดือนมกราคม 2568 ยาวไปจนถึง เดือนกุมภาพันธ์ 2568 และยาวไปจนถึงมีนาคมเมษายน 2568 ก็จะเป็นจุดจังหวะที่คุณจะเริ่มดำเนินการขยับขยายธุรกิจ ในช่วง ไตรมาส สุดท้ายของปี 2567 ยาวไปจนถึงไตรมาสแรกของปี 2568 ก็จะมีวันหยุดยาวและเทศกาลต่างๆที่จะเกิดขึ้นดังนั้น ช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องเร่งลดการผลิต นะสำหรับผู้ผลิตที่ทำงานในเรื่องของบริษัทห้างร้าน นะสำหรับคนที่มีธุรกิจเกี่ยวกับที่ทางบ้านสวนนะคะการให้เช่าตึกแถวห้องแถว หรือว่าเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวบังกะโล หรือบ้านเช่าบ้านพักหอพักก็ตามนะคุณก็สามารถที่จะขยับขยายหรือต่อเติมหรือทำการซ่อมแซมให้ ที่พักอาศัยที่เช่าของคุณเนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยงาม แล้วก็บางท่านอาจจะทำในเรื่องของการขอยื่นกู้ เพื่อที่จะปรับปรุงธุรกิจของคุณให้ดียิ่งขึ้น คุณก็สามารถที่จะไปยื่นกู้ทาง ธนาคารได้ แล้วก็น่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินที่จะมาสนับสนุนธุรกิจของคุณนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องปรับ balance หลาย ๆ อย่างในเชิงของการใช้ชีวิต ให้มันละเอียดละออขึ้น แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีแบบแผนรูปแบบการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดกับโอกาสที่กำลังจะเข้ามานะคะ ในเรื่องของการงานคิดว่าเป็นโชคลาภและโอกาสครั้งสำคัญของคุณ ที่จะได้พบกับเส้นทางของการงานการเงินที่คุณจะสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำจนคุณพึงพอใจนะคะ ก็ขอให้ใช้จุดจังหวะนี้ในการรับ ในเรื่องของโชคลาภบางเคสก็อาจจะเป็นการได้รับโชคลาภฟุกๆหรือโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีการหยิบยื่น งานโปรเจกต์ให้กับคุณ นะคะสำหรับคนที่ ทำงานก็อาจจะได้รับในเรื่องของโบนัส ต่างๆ ขั้นเงินเดือนต่างๆที่เพิ่มขึ้นทำให้คุณรู้สึกหายใจหายคอได้โล่งขึ้นสะดวกขึ้น หรืออาจจะมีเรื่องของการให้ของขวัญของฝาก นะคะ การได้รับเงินที่ตกเบิกสำหรับคุณที่รอคอยเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมีความเมตตาและส่งมอบให้คุณ หรือเงินนี้อาจจะมาจากคนรักของคุณก็เป็นได้ที่จะ หยิบยื่นให้คุณหรือมีการ support ใส่ลงมาใน ความสำเร็จของคุณที่จะได้รับนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิตคุณ กับโชคลาภการเงินการงานนะคะ ก็ขอให้ปรับ mindset หรือปรับปรุงรูปแบบการใช้ชีวิตให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็ให้มันดู supply กับสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะ หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่มันเกินความจำเป็นหรือเกินขอบเขตของคุณ ก็ขอให้ขจัดสิ่งเหล่านั้นทิ้งไปรวมถึงพลังงาน toxic หรือพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึก down หรือไม่มั่นใจเนี่ยจากคำพูดหรือการกระทำของผู้คนรอบกายของคุณหรือเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยขอให้ขจัดพลังงานที่ค่อนข้างจะเป็นด้าน dark side ออกไปจาก energy ของคุณนะคะ แล้วก็ขอให้ปรับ mindset ให้ไปอยู่ในแดนบวกนะคะ เพื่อที่ว่าคุณจะได้เปิดรับโอกาสที่จะได้ในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับบนเส้นทางชีวิต การเงินการงานและความรักที่คุณปรารถนาและรอคอยความสำเร็จนะคะ สุดท้ายนี้อันก็ขอให้คุณมีความสุข สงบร่มเย็นและเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ